สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม AOG Arena of Glory นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิด Alpha Test ในส่วนของ Store ไทยให้เราได้ลองเล่นกันแล้วนะครับ ตัวเกมจะมาพร้อมกับภาษาไทยด้วย ใครที่รอเกมนี้อยู่นะครับ ก็ลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับ แต่ว่าเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงAlpha Test เนี่ยนะครับ มันจะมีการลบข้อมูลหลังจากที่ตัวเกมนั้นเปิดให้เล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นแนว MOBA นั่นเองนะครับ อารมณ์ก็จะเหมือนแบบROV หรือว่า LOL นะครับ แต่ว่าความพิเศษของมันในส่วนของเกมนี้นะครับ ก็คือ มันจะมีในส่วนของสัตว์ส่งของด้วยนะครับ ที่จะเอาไว้วิ่งไปส่งของเราโดยที่เราไม่ต้องกลับบ้านมาซื้อของเองนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของบรรยากาศหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับผมซึ่งก็ภาษาก็อาจจะแบบมีภาษาไทยยังไม่ได้หมดอะไรมากมายนะครับผมบางอันก็อาจจะยังแบบว่าไม่สมบูรณ์มากนะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วง test อยู่นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นกันก่อนละกันนะครับ ค่อยมาดู เมนูด้านนอกกันคร่าวๆนะครับผมมากดเข้าไปเลยนะครับผมนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบว่าเล่นลง map ธรรมดาธรรมดานะครับมาเดี๋ยวผมกดเริ่มเลยครับผม เดี๋ยวรอให้ตัวเกมมันจับคู่ให้สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคมาแล้วเรียบร้อยครับผมมาลุยเลยฮะเดี๋ยวผมเลือก ตัวนี้นะครับ
No one can hide my glory.
ตัวนี้ที่ผมหัดเล่นอยู่นะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดเลือกนะครับ แล้วก็ทำการเลือก skin ได้เลยนะ
I am happy.
เนี่ยมันจะมี skin ให้เราเลือกอยู่นะครับผมว่าโอเคมากเลยคือ
No one can hide my glory.
skin เอาไปแบบลองเล่นก่อนได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อนะฮะ แจ่มมากนะครับผมแล้วมันก็จะมีบอกนะครับว่าตัวไหนเล่นตำแหน่งอะไรนะครับเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะครับว่าคุณควรจะอยู่ตรงไหนแบบไหนยังไงบ้างนะครับนี่ฮะมันจะบอกหมดเลยนะครับ ก็ เล่นไปขำๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ นะตอนนี้ก็จะเล่นกับคนอื่นๆนะครับ ออนไลน์นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอให้มันแบบว่าโหลดแล้วก็เข้าไปใน map อีกทีหนึ่งแล้วกันครับ เอาละครับมาแล้วเรียบร้อยครับนี่บรรยากาศข้างในตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ภาพก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ในส่วนของตัวเกมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ความพิเศษของเกมนี้ก็คือจะมีไอ้เจ้าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยตรงนี้ครับผมมันจะแบบว่าวิ่งไปส่งของให้กับเรานะครับ สมมติว่าผมกดซื้อใช่ป่ะนะฮะเนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็กดซื้อปุ๊บนี่ฮะแล้วไอ้ตัวสัตว์ของผมเนี่ยนะครับอยู่ในแผนที่เล็กๆเนี่ยเรามองเห็นป่ะนี่ฮะมันจะวิ่งมาส่งของให้กับเรานะครับเห็นไหมเรียบร้อยเลยนะครับผมอ้าวแล้วผมจะไปตำแหน่งไหนวะเนี่ยเอาเวรกรรม <laughs> ไม่มีป่ากันเหรอวะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมาป่าเองก็ได้ แต่ว่าผมไม่ได้ออกไอเทมป่ามานะครับ จัดไปครับผมลุยฮะจะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตีไปก่อนนะฮะช่วงนี้นะครับผมก็ในส่วนของตัวเกมเนี่ยมันสามารถปักวอร์ดได้ด้วยนะครับผมนี่ฮะตรงนี้ครับผมนี่เราสามารถเอามาปักได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจัดการ creep ตัวนี้ก่อนนะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะมันจะแตกต่างจาก ROV ก็ตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าจากที่ผมลองเล่นเกมนี้นะผมว่ามันคล้ายๆ LOL เหมือนกันนะเว้ย มีความคล้ายครับมีความคล้าย LOL พอสมควรเลยนะฮะหลายๆอย่างนะครับผมไปโอเค ออกของเรื่อยๆครับตอนนี้มาเดี๋ยวเราต้องมาจัดการสักหน่อยแล้วครับผม มาแล้วพวก
Enemy has been slain.
เรามาแล้ว นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ มาจัดการมันจัดการมัน จัดการมันจัดการมันโอ้มาอย่างนี้มาอย่างนี้อีกนิดเดียว
Enemy has been slain.
ไม่ตายว่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรครับ เวลาที่เราวิ่งเข้ามาใกล้ๆป้อมนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะทำการฮิวให้เลยครับผมเห็นไหมแต่ว่ายิ่งเลเวลเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับมันแค่จะ ฮิวเบาลงเรื่อยๆ
An ally has been slain.
นะครับนี่เห็นไหม ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ มาแบบไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงที่แบบต้องมาอยู่ในป้อมแบบนี้นะครับ แต่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ นี่เห็นไหมในส่วนของ skill นะครับมันจะมี skill เป็นแบบว่า skill ติดตัวด้วยนะครับอันนี้ฮะสำหรับตัวนี้นะแต่ว่าบางตัวนะครับที่เป็นในส่วนของฮีโร่บางตัวเนี่ยนะครับ skill ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับอันที่3เนี่ยมันจะเป็น skill ที่เอามาใช้ได้ด้วยนะครับมาแล้วแต่ตัวนะ
Enemy has been slain.
นะครับ แล้วก็สัตว์ส่งของเนี่ยนะครับสังเกตเห็นไหมนะครับของบางคนก็จะเป็นหมาเป็นลิงเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอัปเกรดในส่วนของตัวพวกนี้ยังไงนะครับ ว่าเราจะได้มาจากไหนอะไรบ้างประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสครับอันนี้เล่นขำๆเฉยๆนะฮะเอาบรรยากาศตัวเกมมาให้ดูนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาช่วยจัดการเพื่อนนี่มาแล้วโดนดิเพื่อนโดนโดนโดนแล้วก็เรียบร้อย เป็นไงแล้ว
You have slain an enemy.
นี่โอเค เอ้ยปักวอร์ดก่อนนะครับ ปักตรงนี้แล้วกันปักให้เพื่อน โอเคเรียบร้อยครับผม
An ally has been slain.
นี่จัดไป โอเค ในส่วนของเกมนี้นะครับก็ มันจะแบบว่าป้อมเนี่ยผมว่ามันยิงยากอยู่เหมือนกันนะป้อมเนี่ยพังยากพอสมควรนะครับ ต้องแบบให้เลเวลเราแบบว่า เยอะขึ้นกว่านี้หน่อยเรื่อยๆนะครับมีของดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วค่อยมายิงป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่เห็นไหมเวลาเลเวลเราอัพขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับสังเกตไหมฮะว่ามันฮิวเบาลงเยอะเลยครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับในส่วนของ การ โจมตี creep นะครับหรือว่า
Enemy has been slain.
minion เนี่ยนะฮะจะสังเกตนะครับว่าเราสามารถ last minion ได้นะครับเวลาที่ minion มันแบบ เป็นเลือดสีเหลืองอะนะครับผมเดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ก่อน เอาดิเอาดิเอาดิตายไหมตายดิครับ
You have slain an enemy.
นี่ฮะเวลาที่เรายิง minion นะครับยิงไปยิงไป ยิงไปนี่ฮะมันจะมีเป็นเลือดสีเหลืองเห็นไหมอันนี้แหละนะครับคือเป็นการ last minion นะครับผมจะทำให้เราได้เงินค่อนข้างเยอะนะครับนี่เห็นไหมฮะมันจะได้เงินขึ้นมาครับผม ประมาณนี้โอ้ยมันจะมาฆ่าผมเหรอใจเย็นดิเพื่อน โอ้จะเข้ามาโอ้โห เดี๋ยวก่อนใจเย็นเข้ามาถึงนี่เลย เดี๋ยวนี่มา เราไม่ได้อ่อนนะเพื่อนนะนี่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 
Killing spree.
โอ้โอ้โอ้มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยจัดไป โดนโดนนี่แน่โอเคสวย
Been slain.
โอ้โห3ตัวแล้วว่ะคิวได้ ผมลาดคนนี้เฉยเลยว่ะ ไม่เป็นไรฮะเล่นทีมเดียวกันครับขอแค่ให้ชนะใช่ไหมถูกต้องป่ะนะฮะ
An ally has been slain.
นี่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวกลับบ้านหน่อยละกันนะครับผม
Your team.
ตอนนี้เลเวลเราเยอะแล้วนะครับผม ตัวนี้ยิ่งออกของไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับยิ่งโหดนะสำหรับผมนะผมว่ามันโอเคมากเลยอะผมก็เลยชอบเล่นตัวนี้นะครับ
Killing spree.
แล้วสำหรับผมเนี่ยถ้าผมเล่นตัวไหนแล้วผมชอบนะผมก็จะเล่นยาวๆเลยฮะ <laughs> ป้อมครับผมป้อมป้อมป้อมนะตอนนี้ผมลืมบอกไปนะครับว่าผมจะเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับซึ่งก็ใช้
An enemy has been slain.
จอยนะฮะในการเล่นนะครับ อันนี้คือใช้จอยเล่นอยู่นะครับ นี่แน่
Your team has destroyed a tower.
ฮิวก่อนฮิวก่อนโอเคสวย มาแล้วเพื่อน
I has been slain.
จากที่ผมเล่นนะผมว่าของก็ง่ายๆสบายๆนะครับผม เวลาแบบ
Dominating.
อุ๊ย <chuckles> มัวแต่แบบว่าพูดแล้วก็ ไม่ได้ดูตัวละครนะครับเวลาที่เราแบบตีมินเนี่ยนตีอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะฮะ
You have been slain.
ได้ของค่อนข้างที่จะง่ายอยู่เหมือนกันนะ นะครับราคาของก็ไม่แพงมากนี่ฮะอันนี้จะเป็นการเลื่อนนะครับในส่วนของ หน้าจอตรงนี้นะครับก็เหมือนเกม
Your team has destroyed a tower.
MOBA ทั่วๆไปเนาะนะครับที่เราสามารถเลื่อนหน้าจอแล้วก็จะสามารถ ไปดูคนอื่นๆได้นะครับประมาณนั้นคือตอนที่เข้ามาเล่นตอนแรกนะครับตัวเกมเขาจะมีการสอนอยู่นะครับแล้วเขาก็จะแจ้งแล้วว่า ตรงไหนคืออะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผม พอมันเป็นภาษาไทยแล้วมันก็จะง่ายขึ้นเยอะนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่เป็นนะครับ โดนผมแน่ไอ้น้องนี่แน่โดนโดนอันนี้ก็แบบน่าจะแบบเป็นกับพวกบอทนะฮะไม่ได้เล่นกับคนจริงๆหรอกนะครับแต่ว่าทีมฝั่งตรงข้ามนะ
Unstoppable.
แต่ว่าทีมของเราเนี่ยคนจริงๆนะครับผม มาเรียบร้อย
Godlike.
มาขอชุดใหญ่ขอชุดใหญ่ขอชุดใหญ่ชุดใหญ่ นี่แน่เรียบร้อย
Double kill.
โอ้โหทำไมมันง่ายเช่นนี้นะครับ ไม่ง่ายได้ไงนะฮะก็เล่นกับบอทอยู่เนาะ เกมส่วนใหญ่สำหรับเกมนี้นะตอนนี้นะครับถ้าไม่ได้ไปลงแบบลงแรงลงอะไรเงี้ยนะฮะก็จะเจอพวกบอทซะเยอะนะครับผมส่วนฝั่งเราเนี่ยก็จะเป็นคนนะฮะที่เข้ามาเล่นด้วยกันส่วนฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นบอทนะส่วนใหญ่นะครับนี่ ฆ่าสบายๆเลยมา ถอยออกมาก่อนนี่โอเคสวยครับผม เอาละครับ ใช้ระยะเวลาในการเล่นไปทั้งหมด9นาทีครับนะตอนนี้
Destroyed.
มาสบายชิวๆ มาเด้มาเด้ตอนนี้ของเราเริ่มแบบดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะเอ้าน้องน้องมาอย่างนี้น้อง น้องมาอย่างนี้เอ้า
Killing spree.
มาวิ่ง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 มาเอ้ย
An ally
แหมมันช่างน่าโดนจริงๆเลยโอ้ชนะแล้วอ่ะ ซะอย่างนั้น มีการยอมแพ้ด้วยเว้ย เรียบร้อยฮะก็บรรยากาศตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของมังกรหรืออะไรเงี้ยนะครับก็จะคล้ายๆเกม MOBA ทั่วๆไปนะที่มันจะมีการเพิ่ม damage เพิ่มนู่นนี่นั่นให้เวลาที่เราได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ลองเข้ามาดูกันนะฮะนี่ Legendary ครั้งที่ 4 แล้วนะฮะสำหรับผมนะแล้วก็พอเล่นเสร็จนะครับก็จะมีการบอกนะครับว่าเราออกของอะไรมาบ้างนะครับใครได้ MVP สามารถกดลงกดไลค์อะไรเงี้ยได้นะครับแล้วก็ add เพื่อนไปนะครับสามารถ report ได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับมีวิเคราะห์ด้วยนะเนี่ยวิเคราะห์ด้วยครับว่าอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะจ๊ะโอเคนะครับก็ในส่วนของการเล่นนะครับ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเมื่อกี้นี้นะครับโอเคพอเราเล่นเสร็จนะครับมันก็จะมีในส่วนของความสำเร็จต่างๆนะครับให้เราเข้ามาดูนะครับแล้วเราก็กดรับได้นะครับผมเห็นไหมนี่ฮะ มันก็จะมีของมาแจกนะครับซึ่งผมรับไปหมดแล้วนะครับในส่วนของต่างๆนะครับแล้วก็ตัวฮีโร่ต่างๆด้วยนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเกมนิดนึงนะครับขยายตรงนี้มานะครับนี่ฮะมันจะมีพวกฮีโร่มีใส่ rune ด้วยนะครับตัวเกมนี้มีระบบ rune นะครับก็จะแบ่งเป็นไฟลมไม้น้ำอะไรประมาณนี้นะครับนี่ฮะถ้าเรามี rune อะไรเราก็เอามาใส่นะครับตอนนี้ผมมี rune ไม้กับน้ำนะฮะซึ่งก็สลับสับเปลี่ยนได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ของดีๆ rune ดีๆมาก็เอามาใส่นะครับในส่วนของ rune เนี่ยสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเนี่ยครับกดอัปเกรดนะครับผมเห็นไหมมันจะมีการบอกว่าใช้เจ้าหินอัปเกรดอันนี้ในการอัพด้วยนะครับก็สามารถมาซื้อ rune ได้นะครับผมแล้วก็เข้ามาดูได้ว่าตัวไหนมันควรใช้ rune อะไรแบบไหนยังไงนะครับนี่มันจะมีแนะนำบอกอยู่นะครับซึ่งก็ ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ได้ง่ายนะครับแล้วก็ต่อมามาดูฮีโร่หน่อยนิดนึงฮะนี่ครับในส่วนของฮีโร่ครับก็จะแบ่งชัดเจนนะครับเป็น tank เป็น fighter assassin อะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยแล้วก็เข้ามาดูนะครับ นี่เห็นไหม ในส่วนของตัวละครบางตัวนะครับนะตอนนี้จากที่ผมเห็นเนี่ยบางตัวมันก็แค่ยังเป็นรูปภาพอยู่นะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยนะมันเป็นแค่รูปภาพนะ เหมือนยังทำมาไม่เสร็จหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจหรือว่าเขาต้องการทำมาแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่บางตัวก็จะเป็นแบบ 3D แบบนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นรูป อยู่เลย
So many noobs.
ตัวนี้โอเคหน่อยนะฮะ
Everyone loves beautiful women.
นี่ครับ เนี่ย แล้วก็ ที่ผมลองเล่นนะ ไอตัวเนี้ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งตัวไหนวะ ตัวเนี้ย มันเหมือนกันกับตัวละครใน LOL เดะเลยครับ skill อะไรอย่างเงี้ยคล้ายกันมากนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะฮะ ที่เล่นใน LOL Wild Rift นะครับ หรือว่า LOL นั่นแหละนะฮะเนี่ยตัวเนี้ยดูดิ หน้าตาก็เหมือนกันคล้ายกันมากนะครับผมสุดอ่ะ นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครลอกใครอะไรยังไงนะ ก็ช่างมาเถอะนะครับ ผมอย่าไปตั้งประเด็นอะไรเยอะนะครับแล้วก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของฮีโร่ตรงนี้นะครับ มีให้เลือกหลายตัวพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอเกมมันเปิดมันก็จะค่อยๆอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาก็อันนี้คืออะไรวะ เดี๋ยวกดเข้ามาดูก่อน อ๋อ อันนี้เป็นในส่วนของพวก เซตนะครับ ที่จะเอามาใช้แบบเป็นพวก skill เสริมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะฮะ นี่ครับอ๋อมีไอเทมนะครับ สามารถจัดไอเทมอะไรต่างๆได้นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีให้เราแบบโอ้ไอพวกนี้นะครับ warp skin warp อะไรพวกนี้นะฮะ ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับ ก็เข้ามาตรวจสอบดูได้ว่าเรามีอะไรบ้างในกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกิลนะครับผมประมาณนี้ ส่วนอันนี้พวกนี้ก็ด้านล่างก็จะเป็นพวกโหมดต่างๆของตัวเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโหมดคลาสสิกที่ผมพาเข้าไปเล่นเมื่อกี้เนาะนี่ครับกดเข้ามา มันก็จะพาเข้ามาตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ครับ rank นะครับ ถ้าเราลงไปก็จะต้องมีแบบเลเวลตามที่มันกำหนดนะครับ แล้วก็มีฮีโร่5ตัวขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถไปลงเล่น rank ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมยังลงไม่ได้นะ แล้วก็มีตรงนี้ครับ เป็นโหมดที่จะให้เราเลือกนะครับ มีแบบ1-1โหมดนะครับ เล่นกับ AI หรือว่าเป็นโหมดที่แบบเราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับผม อันนี้ก็ใครที่ไม่เคยเล่นเกม MOBA มาก่อน หรือไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ก็ลองฝึกซ้อมกันก่อนนะครับ จะได้เข้าใจว่าอะไรเป็นแบบไหนยังไงนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆก็อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าครับช้อปปิ้งอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะมีมาซื้อฮีโร่ซื้อ skin ในนี้เหมือนกันนะครับ ก็ลองเข้ามาสำรวจดูนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ผมเอามาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ต่างๆ ที่มันจะมีของมาแจกนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบดูก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนเป็นอะไรสักอย่างอ่ะนะครับ ต้องเข้าไปในเว็บอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยมันเขียนอยู่ว่า AOG TV น่าจะแบบเข้าไปดูแบบการสอนหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเดานะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นความสำเร็จเนาะนะครับผม ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบว่า setting ต่างๆนะครับ เราสามารถมาปรับได้นะครับ ว่าเราจะเอา setting อะไรแบบไหน ทางนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมาปรับในส่วนของปุ่มต่างๆนะครับ ว่าเราจะแบบเนี่ย เอา แบบตัวละครที่แบบเลือดน้อยหรืออะไรยังไงนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่กำหนดบอกอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆ ก็เข้ามาดูกันเองนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันในส่วนของตัวเกมนะครับ ยังไงถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และใครที่รอเกมนี้อยู่ไปโหลดมาซะนะครับ เล่นได้ทุกคน แต่ว่าเฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับผม เอาล่ะ ยังไงตัวเกม Open Beta เมื่อไหร่เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม